ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องจำนงฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูวิธีการดูแล ยอดมะม่วงนะครับ ที่เราเสียบยอดติดแล้วว่าเรา มีวิธีการดูแลยังไงนะครับ ครับมะม่วงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม ผมไปซื้อ พันธุ์มาปลูกนะครับคนขายบอกว่า เป็นมะม่วงพันธุ์3ฤดู ผมซื้อมาปลูกดูแล้ว มันก็กลายเป็นมะม่วงฤดูเดียวปกติทั่วไปนี่แหละครับท่านผู้ชม เวลาท่านผู้ชมไปซื้อพันไม้นะครับท่านผู้ชม เราต้อง เลือกร้านที่เราไว้ใจได้นะครับผลไม้นี่เวลาเราซื้อมาปลูกนะครับกว่าจะให้ลูกติดผล ได้นะครับต้องใช้เวลาหลายปีนะครับท่านผู้ชม ถ้า ไปเจอ ร้านค้าที่เขาไม่ซื่อตรงนะครับ ท่านผู้ชมไปซื้อ มะม่วงพันน้ำดอกไม้มาปลูก ท่านผู้ชมอาจจะได้ มะม่วงกะล่อนมาแทนก็ได้นะครับ มะม่วงต้นนี้นะครับมันมีข้อดี ตรงที่มันเป็นมะม่วงที่เขาเสียบยอดมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ข้างล่างนี้นะครับจะเป็นต้นตอเก่านะครับ ส่วนข้างบนนี่จะเป็น พันธุ์ใหม่ที่เขาเสียบยอดมานะครับมัน ประสานกันติดแล้วนะครับท่านผู้ชม มะม่วงที่เขาเสียบยอดมานะครับท่านผู้ชมมีข้อดีตรงที่ มันมีรากแก้วนะครับมันมีระบบรากที่แข็งแรง มันจะ หากินเก่งแล้วก็ มันจะไม่ค่อยโค่นล้มนะครับเวลาเจอลมพายุนะครับท่านผู้ชม ผมซื้อมะม่วงต้นนี้มาปลูกได้ประมาณสัก4 ปีแล้วครับท่านผู้ชม ทีนี้ปีนี้มันก็ออกลูกให้ผลผลิตนะครับ มันก็เป็น มันน่าจะเป็นพันธุ์โชคอนันต์นะครับท่านผู้ชม พอดีที่บ้านผมมีพันธุ์โชคอนันต์อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยจัดการเปลี่ยนยอดมะม่วงต้นนี้ใหม่นะครับ คือผมจะเอามะม่วงที่ ผมชื่นชอบนะครับมาเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ที่ผมเพิ่งเสียบติดนี่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นมะม่วง พันธุ์น้ำตาลเตานะครับ ผมไปซื้อพันธุ์มาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับผม แล้วก็ ต้นนี้เป็นมะม่วงนนทิพย์นะครับ อันนี้10ติดเลยครับ ส่วน ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นมะม่วง พันธุ์ศรีสยามนะครับ ส่วนกิ่งนี้นะครับท่านผู้ชม ผมกำลังเสียบอยู่นะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์ R2E2 นะครับ มะม่วงนะครับท่านผู้ชม ที่เราเสียบยอดใหม่ๆนะครับ มันก็เปรียบเสมือนเด็กน้อยนะครับ มันยังไม่แข็งแรงเราต้องดูแลมันนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ มันจะมีแมลง มาคอยกัดกินใบมัน แล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ถ้า มันกัดกินใบตัวนี้ไป ยอดตัวนี้อาจจะตายได้นะครับท่านผู้ชมทำให้เราต้องเสียเวลานะครับ บางท่านนะครับเขาจะใช้ สารเคมีฉีดนะครับ แต่ผมไม่ใช้สารเคมีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีของผมนะครับ ว่าทำอย่างไรครับ อุปกรณ์ในการป้องกันแมลงของผมนะครับ มี2อย่างครับท่านผู้ชม1นะครับ มุ้งไนล่อนเขียวนี่นะครับท่านผู้ชม2ก็เชือกฟางนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ครับสำหรับไนล่อนเขียวนะครับท่านผู้ชม ผมพับ ให้มันเป็น2ชั้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆ คลุมยอดตัวนี้ไว้นะครับท่านผู้ชม พอนั้นเสร็จแล้วก็เอาเชือกฟางรัดนะครับรัด ส่วนบนนะครับ ครับ หลังจากเรามัดส่วนบนเสร็จนะครับท่านผู้ชม เราก็ มัดส่วนล่างต่อนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถป้องกันนะครับ แมลงมันมากัดกินยอดมะม่วงอ่อนนะครับ ที่เราเสียบยอดไว้นะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับยอดมะม่วงที่เราเสียบยอดไว้นะครับ เราต้องปล่อยให้มัน ใบมันเริ่มแก่ก่อนนะครับ เราค่อยเอา มุ้งไนล่อนเขียวนี่ออกครับท่านผู้ชม ครับถ้าท่านผู้ชมมีต้นมะม่วงนะครับ ที่อยู่ในบ้านรสชาติไม่อร่อยนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าตัดมันทิ้งนะครับ เราสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนยอด ให้มันเป็นมะม่วงพันธุ์ดีได้นะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้อง ขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นว่าคลิปของผมมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปต่อไป ที่ผมอัพลง YouTube นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ